ตำนานคนดัง
เผยโฉมลูกชายคนเดียวของคุณอ๋องกษาปณ์อดีตนักร้องดังที่ตอนเด็กเคยถูกล้อว่าพ่อเป็นดาราตกกระป๋องค่ะ หากใครเป็นวัยรุ่นยุคก่อนนะคะจะต้องรู้จักนักร้องมาดเซอร์อย่างคุณอ๋องกษาปณ์จำปาดิบที่เคยมีผลงานที่โด่งดังจากเพลงมีอะไรอ๊ะเปล่านะคะจนเป็นเพลงที่ติดหูวัยรุ่นไทยทั้งประเทศค่ะคุณกษาปณ์จำปาดิบนะคะเกิดเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ที่จังหวัดลพบุรีค่ะเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงนะคะโดยการถ่ายแบบลงนิตยสารจากการแนะนำของเพื่อนที่รู้จักกับบรรณาธิการนิตยสารฉบับหนึ่งค่ะและเริ่มมีงานโฆษณาเข้ามานะคะเช่นรถซูซูกิไมโลค่ะรถจักรยานยนต์ Honda Beat นะคะแบรนด์โรออนและประกันภัย เอ ไอ เอ และได้มีโอกาสได้เล่นมิวสิกวิดีโอของคุณนรินทร์ณบางช้างค่ะจนได้แสดงภาพยนตร์เรื่องมีนากะอาทิตย์ร่วมกับคุณสัตวัฒน์ดุลยวิจิตรคุณวิชุดาพินดัมและคุณยาสุฮาราเลอิโกะอดีตนักร้องวงโชโจไตค่ะอัลบั้มชุดแรกของคุณกษาปณ์นะคะได้วางแผงขายในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะภายใต้สังกัดมูเซอร์จากการติดต่อของคุณประภาสชนสลานนท์ค่ะโดยคุณกษาปณ์เป็นศิลปินรายแรกของค่ายนะคะมีเพลงฮิตอย่างเพลงมีอะไรอะเปล่าฉันมันเลวแต่เพลงที่เหมาะกับตัวตนของคุณกษาปณ์มากที่สุดก็คือภูผาและผู้หวังดีค่ะปีต่อมานะคะจึงได้ออกอัลบั้มชุดกษาปณ์ม้วนสองและได้มีโอกาสร่วมทัวร์คอนเสิร์ตกับคุณทอมดันดีจนเกิดความสนิทสนมกันค่ะจากนั้นค่ายมูเซอร์ได้เปลี่ยนเป็น Warner Music ประเทศไทยค่ะโดยมีอัลบั้มเพลงออกมาอีกนะคะแล้วมารับงานแสดงละครและภาพยนตร์อีกหลายๆเรื่องค่ะปัจจุบันก็ยังคงรับงานแสดงละครภาพยนตร์และยังเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูด้วยนะคะมีคู่สมรสคือคุณนิธิมาจำปาดิบค่ะและมีบุตรชายด้วยกันหนึ่งคนนะคะก็คือคุณนกรจำปาดิบที่ต้องบอกเลยว่าความหล่อเท่และมีเสน่ห์เทียบกับคุณพ่อได้เลยละค่ะเพราะหน้าตาหล่อเหมือนพ่อเป๊ะเลยแถมยังตามคุณพ่อเข้าวงการในฐานะนักแสดงอีกด้วยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะคุณกษาปณ์จำปาดิบก็ได้ควงลูกชายนะคะไปให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวชีวิตครอบครัวและชีวิตในวงการบันเทิงเอาไว้ว่าเป็นอย่างไรค่ะโดยลูกชายของคุณกษาปณ์นะคะบอกว่าตอนเล็กๆเนี่ยผมไม่ชอบการเป็นดาราเลยครับเพราะว่าเพื่อนๆชอบแซวว่าเป็นทายาทดาราผมไม่ชอบเท่าไหร่ผมชอบอยู่เงียบๆมากกว่าแถมยังโดนล้อว่าพ่อผมตกกระป๋องอีกตอนผมเรียนมัธยมมีพี่คนนึงเจอผมในโซเชียลแล้วชวนผมไป cast เป็นนักร้องแต่ไม่ผ่านความจริงตอนนั้นก็ที่ไป cast งานทุกคนยังไม่รู้จักเลยครับว่าผมเป็นทายาทใครมารู้ทีหลังตอนที่ผมได้เขียนโปรไฟล์พอหลังจากนั้นก็ไม่ได้รับงานอะไรอีกเลยแต่แล้วพี่คนเดิมก็ติดต่อกลับมาหาผมอีกครั้งคราวนี้ให้ไป cast ในฐานะนักแสดงของสังกัดถามผมว่าจะกลับมาลองดูอีกรอบไหม ผมว่ามันก็ไม่ได้หนักหนาอะไร ถ้าเราอยากจะลองแล้วลงมือทำก็เลยตอบตกลงไป ปรากฏว่าผมแคสติดดีใจมากๆ เพราะว่าผมแทบไม่ได้ใช้ชื่อเสียงของพ่อเลยครับ ภูมิใจตรงนี้ที่สุดแล้ว เพราะเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองมากกว่า พ่อได้ดูละครเรื่องสุดแต่ใจจะไขว่คว้า แล้วบอกว่าไม่คิดว่าผมจะทำได้ขนาดนี้ แต่ก็ยังบอกอีกว่ายังไม่ผ่านนะ ยังต้องทำให้ได้มากกว่านี้อีก พ่อเขามาตรฐานสูง ผมไม่ค่อยได้คุยกับพ่อมากเท่าไหร่ เพราะว่าเราเนี่ยต่างคนต่างใช้ชีวิตอยู่แล้ว แต่ผมกับพ่อมีความเป็นศิลปินคล้ายๆกัน ส่วนใหญ่ที่คุยกันก็จะเป็นเรื่องความชอบแบบผู้ชายผู้ชาย อย่างผมชอบรถมอเตอร์ไซค์เพราะว่าพ่อก็ชอบเหมือนกัน แต่ผมเนี่ยจะสนิทกับแม่มากกว่า มีอะไรก็จะคุยกับแม่ทุกเรื่อง แล้วแม่ก็จะเอาเรื่องของผมไปปรึกษากับคุณพ่ออีกที พ่อก็จะรู้ผ่านคุณแม่ ตอนแรกไม่รู้ว่าพ่อดังไหม จนกระทั่งคุณครูกับเพื่อนมาบอกว่าพ่อเราดังมากนะ หลังจากนั้นก็เลยลองไปค้นหาไปเสิร์ชดูว่าพ่อเคยทำอะไรมาบ้าง มีผลงานอะไรบ้าง เอาจริงๆพ่อเป็นไอดอลผมนั่นแหละ ไม่ได้มองใครที่ไหน ทุกวันนี้เนี่ยชื่อเสียงของคุณพ่อก็ยังคงมีอยู่ เพียงแต่ว่าการที่ผมเป็นทายาทของเขา ก็ไม่ได้แปลว่าผมจะเหมือนเขาทุกอย่าง เรามีความชอบและสไตล์ที่แตกต่างกัน ตอนยังเล็กผมเคยคิดว่ามันจะดีกว่าไหมถ้าพ่อไม่ใช่คนดัง แต่ตอนนี้ก้าวผ่านตรงนั้นมาได้ แม้มันจะใช้เวลานาน แต่เราก็เข้าใจเขามากขึ้น ท่านผู้ชมคะต้องขอชื่นชมเลยค่ะว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ น่าภูมิใจแทนคุณพ่อนะคะ ที่มีลูกชายเก่งและมีความสามารถ โดยแทบจะไม่ต้องอาศัยชื่อเสียงของคุณพ่อเลยละค่ะ